รวมเทคนิคถนอมมือถือให้แบตเตอรี่ไม่เสื่อมไวในปี สองพันยี่สิบสี่ กันครับทุกคน ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ถึงแม้ว่าเลขปีจะเปลี่ยนไปหลายๆคนนะฮะ ยังคงต้องใช้มือถือเครื่องเดิมอยู่นะครับ ซึ่งบางคนก็แน่นอน ซื้อมาทั้งทีเนี่ยก็อยากจะใช้น้องให้ได้นานๆนะฮะ บางคนผ่านมา สอง ปี สาม ปี หรือบางคนเนี่ยอยากใช้ไปสัก สี่ ปี ห้า ปีก็ตามนะครับผม ซึ่งการดูแลหนึ่งอย่างนั่นคือเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ย อันนี้ก็มีส่วน เพราะว่าหนึ่งจุดนะครับที่หลายคนเนี่ยเลือกที่จะเปลี่ยนมือถือใหม่ หรือว่าเลือกที่จะต้องแบบเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเสียตังค์ซื้อมือถือใหม่ก็คือแบตเตอรี่มันเสื่อมไปแล้วนะฮะ ใช้งานแป๊บๆก็แบตมันหมดไปนะฮะไม่ทันใช้เนี่ยเออเนาะอันนี้เป็นหนึ่งจุดพิจารณาบางจุดที่เราก็ต้องเขาเรียกว่าไงย้อนกลับมามองตัวเองว่าเฮ้ยเราใช้หลายๆอย่างเราใช้มือถือเนี่ยได้ถูกต้องไหมนะครับทำให้แบตเตอรี่มันอยู่นานเท่าที่มันควรจะเป็นหรือเปล่า หรือว่าทำให้มันเสื่อมไวหรือเปล่านะครับในคลิปนี้เนี่ยตี๋ไอก็เลยจะรวมนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องข้อต่างๆที่เฮ้ยเพื่อนๆต้องระวังหรือข้อที่ควรจะทำนะครับในการที่จะดูแลมือถือของเราให้แบตเตอรี่มันไม่เสื่อมและอยู่กับเราได้อีกนานๆขึ้นในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับอย่างแรกมีอะไรบ้างอย่างแรกนะครับผมอันนี้เลยหลายคนเคยเป็นหรือว่าหลายคนทำกันบ่อยๆ ก็คือ อันนี้ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android ก็ตามนะ ใช้มือถือของเรานะครับให้แบตเตอรี่เนี่ยมันต่ำลงไปเกินนะครับหลัก ยี่สิบ ลงไปอ่าสิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหกอะไรเงี้ยถึงขั้นบางคนนะฮะใกล้เคียงหรือว่าศูนย์สักหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็รอมันจนหมด อันนี้บอกเลยนะ เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้แบตเตอรี่มีการเสื่อมไวด้วย เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าแบตเตอรี่ลงไปต่ำมากๆนะครับ การดึงใช้พลังงานในการชาร์จรอบหนึ่งเนี่ยมันจะใช้ไฟที่แรงแล้วก็สูงมากๆ ซึ่งการใช้ไฟแรงและไฟสูงนะครับผมมันก็จะแสบตา
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
ไม่ใช่เฮ้ยนะการใช้ไฟแรงและไฟสูงนะครับมันก็จะส่งผลในเรื่องของความร้อนที่มันจะต้องเร่งนะครับให้แบตเตอรี่นั้นนะมันมีความเร็วในการเต็มขึ้นมาเรื่อยๆนะหรือถ้ายิ่งเนี่ยลงไปศูนย์มากๆจนหมดเลยเนี่ยเออการจะดึงจากศูนย์ขึ้นมาหนึ่งทีนึงเนี่ยมันใช้พลังเยอะมากๆนะครับผมอันนี้เลยเป็นจุดหนึ่งที่ว่าเฮ้ยไม่ควรแบตเตอรี่ต่ำมากๆแล้วค่อยชาร์จถ้าให้ดีนะเห็นต่ำสักเกินสามสิบก็ต้องรู้สึกว่าต้องหยิบมาชาร์จแล้วล่ะแต่ไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันนะสำหรับตี๋ไอนะพอต่ำลงไปสักหกสิบ ห้าสิบเนี่ยรู้สึกว่าต้องหยิบมาชาร์จแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินต่างๆเนี่ยมันรู้สึกว่าถ้าแบตต่ำกว่านั้นมันมันมันอาจจะอยู่ไม่ถึงหรือว่ามันช่วยเราในยามฉุกเฉินไม่ไม่ไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับผมก็ก็แค่หกสิบต่างๆแต่ไอ้ก็ก็ชาร์จแล้วสำหรับเพื่อนๆคิดว่ายังไงนะครับมือถือต่ำกว่าเท่าไหร่เพื่อนๆถึงจะหยิบมาชาร์จก็คอมเมนต์บอกกันได้นะแต่สำหรับใจแค่หกสิบก็รู้สึกไม่สบายใจละเออข้อที่สองถึงแม้จะเป็นในปีไหนก็ตามจะพยายามพูดถึงข้อนี้ตลอดก็คือพยายามเลี่ยงนะฮะที่จะชาร์จแบตแล้วก็เล่นไปด้วยอันนี้รู้รู้ว่ามันยากรู้ว่ามันยากอันนี้ต้องยอมรับว่าบางครั้งเดี๋ยวไอ้ก็เป็นเหมือนกันที่เออนะขอเล่นหน่อยแล้วกันไม่อยากแบบเนี้ยก็เล่นเล่นเล่นไปแต่จำเป็นต้องใช้อะไรเงี้ยแต่แต่อย่างที่บอกพอใช้ไปเล่นไปในเรื่องของไฟมันเข้า แล้วก็ออกเลยทันที มันจะมีเรื่องของความร้อนที่มันกระชากขึ้นมานะ เอาเข้าปุ๊บออกเลย เข้าปุ๊บออกเลยอย่างเงี้ย มันก็ปกตินะฮะ มันก็จะเกิดความร้อนในตัวแบตเตอรี่ ลองสังเกตดู ลองสังเกตดูแค่ชาร์จแบตเฉยๆเนี่ย ความร้อนมันก็เกิดละ แต่พอเล่นไปด้วยเนี่ย ยิ่งเล่นไปด้วยปุ๊บนะ มันใช้ไปด้วย ความร้อนยิ่งสะสมหนัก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 ขึ้นไปด้วย อันนี้เนี่ยความร้อนคือสิ่งที่เป็นตัวที่เขาเรียกว่าไงไม่ถูกกันกับเรื่องของแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับผม พอมันร้อนหนักๆ แน่นอนแบตเตอรี่มันก็ต้องเสื่อมนั่นเองนะครับ ในข้อที่สามนะครับ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่หลาย ๆ คนต้องพิจารณามากๆนั่นก็คือเรื่องของการใช้งานคู่กับอุปกรณ์ที่ได้รับมาตรฐานนะทุกคนนะ เออ อันนี้หลายคนมองข้ามไปกันเยอะเลยนะครับ ว่าเออฉันสามารถที่จะซื้ออันนั้นอันนี้มาใช้คู่กันก็ได้ มันก็เป็นเอ่ออะแดปเตอร์เหมือนกัน เป็นสายชาร์จเหมือนกัน ซึ่งจริงๆเนี่ยมันจะมีมาตรฐานอะไรหลาย ๆ อย่างให้เราเช็คดูนะครับผม อย่างตัวของ iPhone ก็ เอ็ม เอฟ ไอ อย่างเงี้ย หาแบรนด์ที่รองรับ เอ็ม เอฟ ไอ ไว้ด้วยนะครับ เพื่อ make for iPhone iPad iPod ต่าง ๆ นะครับ เพื่อให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การจ่ายไฟที่เสถียร บางคนเห็นแบบโอ้ยโอเค ของถูกซะหน่อยนะครับ บางทีซื้อมาเป็นเซตๆชุดชาร์จ iPhone นะครับ ซื้อ ห้าร้อย บาทได้ไปเลย ห้า ชิ้น มีตัวอย่างให้ดู ฟึง ชุดชาร์จ iPhone หนึ่ง ตัวนะฮะ ห้าร้อย บาทได้ไปเลย ห้า ชิ้น ได้ MagSafe Charger นะครับ ได้อะแดปเตอร์ ยี่สิบ วัตต์ ได้สายชาร์จ ได้เคสอีกนะครับ ได้อะไร power bank เข้าไปอีกในราคา ห้าร้อย กว่าบาท ซึ่งแน่นอนถ้าเอาตามความ common sense หรือว่า make sense ของเรา ไอ้ ห้าร้อย บาทเนี่ย มันควรจะได้เยอะขนาดนี้จริงๆไหมถ้ารู้สึกว่ามันเป็นของของที่มันเป็นแบบแท้ๆเลยอะหรือว่าของที่มันมีคุณภาพแบบนี้เลย มันสามารถทำให้ราคามันลงมาได้ขนาดนี้จริงๆ เออ อันเนี้ยเอาเอาตามความแบบว่า common sense ที่ทุกคนว่าเลยนะลองพิจารณานิดนึง บางทีเราจ่ายมานะฮะ iPhone เครื่องหนึ่งหลักหมื่นซัมซุงต่างๆนะฮะหรือว่า Oppo ต่างๆ ราคาหลักหมื่นหลักพันก็ตามเราเราก็สามารถที่จะซื้อมันได้ แต่เราไม่สามารถที่จะซื้อพวกอะแดปเตอร์ที่ที่จะใช้คู่กับมันแล้ว แล้วทำให้มันใช้ได้ยาวๆ หลักร้อยสองร้อยสามร้อยหรือบางทีชิ้นหนึ่งเนี่ยสามร้อยอ่ะโอเค หรือว่าชิ้นหนึ่งเจ็ดร้อยลงทุนกับมันหน่อยนะครับเพื่อให้มันอยู่กับเราเป็นนานๆใน iPhone ที่เราซื้อมาหรือมือถือที่เราซื้อมาหลักหมื่น หลักพัน หลักแสนมีใครถือไหมเออ <laughs> นะให้มันอยู่กันยาวๆนะลงทุนตรงนี้นิดนึงนะครับใช้อะแดปเตอร์หรือว่าใช้พวกชุดชาร์จที่ได้มาตรฐานเถอะนะคุณนะข้อถัดมานะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าใครจะเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงก็คือเรื่องของการใช้งานในที่ที่มันร้อนมากๆนะครับร้อนมากๆก็คือยังอาจจะอยู่กลางแดด ซึ่งแน่นอนกลางแดดบางคนเลี่ยงไม่ได้ก็อาจจะต้องใช้หรือบางมีกรณีนะครับผมที่เราอาจจะเลี่ยงไม่ได้ อันนี้ขอโยงไปในเรื่องของการชาร์จแบตนิดนึงก็คือบางคนชาร์จแบตนะไว้บนหัวเตียง หรือบางทีชาร์จแบตปุ๊บวางข้างหัวเตียงและมันดันไหลเข้าไปใต้หมอน อันนี้อันตรายนะครับเพราะว่ามันมันไม่สามารถมีอากาศที่ถ่ายเทในการชาร์จแล้วมันก็ร้อนแล้วนะร้อนร้อนร้อนในตัวมันเองอยู่แล้ว เข้าไปอยู่ในที่ที่มันอับไม่สามารถระบายอากาศได้มันก็จะร้อนได้ อันนี้เสี่ยงในเรื่องของที่บอกความร้อนมันไม่ถูกกับแบตเตอรี่อยู่แล้วรวมไปถึงถ้ามันร้อนมากๆนะฮะมันเสี่ยงที่จะระเบิดตูมตามได้นะนะครับหลายคนเห็นว่าอุ้ยมือถือระบงระเบิดขึ้นมามือถือร้อนจนเกินไปอะไรเงี้ยหูหน้าไหม้อะไรเงี้ยมันอาจจะไปอยู่ในใต้มงใต้หมอนเราก็ไปโดนมันแล้วก็เกิดการอันตรายต่างๆ ตรงนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็พ่วงด้วยในแง่ของอุปกรณ์ที่ไม่ได้ไม่ได้มาตรฐานก็อาจจะทำให้เกิดการจ่ายไฟไม่เสถียรลัดวงจงวงจรก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยมันบวกกันนะข้อนี้นะถัดมานะครับอันนี้หลายคนก็เป็นจุดที่เลี่ยงไม่ได้เหมือนกัน <laughs> มันมีจุดเลี่ยงไม่ได้เยอะเหมือนกันนะแต่ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะฮะก็คือเรื่องของการใช้ไฟในการชาร์จอันนี้เนี่ยถ้าให้แนะนำจริงๆนะก็ชาร์จกับไฟบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นปลั๊กพงปลั๊กพ่วงก็ว่ากันไปแต่ปลั๊กพ่วงก็อาจจะได้รับมาตรฐานเพิ่มเติมอีกทีแต่ชาร์จกับไฟบ้านนะครับผมน่าจะดีที่สุดบางคนแล้วแล้วยังไงอันไหนที่ไม่ควรทำนะฮะก็คืออาจจะเลี่ยงได้ในแง่ของการใช้ชาร์จคู่กับ power bank ตลอดเวลาหรือว่าใช้ชาร์จกับคอมพิวเตอร์ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้ว่านะเฮ้ยชาร์จชาร์จได้แต่นะครับผมพวก power bank หรือว่าคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยอาจจะต้องดูเรื่องของการจ่ายไฟที่เสถียรหน่อยนะครับผมถ้าไฟไม่เสถียรเนี่ยเดี๋ยวแรงเดี๋ยวเบาเดี๋ยวเบาเดี๋ยวแรงเดี๋ยวแรงเดี๋ยวเบาเนี่ยอันนี้ก็ส่งผลในเรื่องของแบตเตอรี่ในอนาคตด้วยเหมือนกันนะครับผมที่มันจะส่งผลให้แบตเตอรี่มันเสื่อมได้ง่ายซึ่งอันนี้เสถียรไม่เสถียรเนี่ยรวมไปถึงในฝั่งของอะแดปเตอร์ด้วยนะมันรวมๆกันเลยถ้าเป็นโน้ตบุ๊กส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นะปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มจ่ายไฟเสถียรละแต่โน้ตบุ๊กสมัยก่อนน่ะอาจจะมีบางพอร์ตหรือว่าบางทีก็ใช้มานานแล้วพอร์ตต่างๆมันอาจจะดูเสื่อมไปตามสภาพจ่ายไฟไม่เสถียรก็ต้องเช็คกันด้วยนะครับผมถ้าให้ดีที่สุดก็ชาร์จกับไฟบ้านได้เลยดีกว่านะครับอีกหนึ่งเรื่องเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเสริมเข้ามานะครับผมเรื่องของการใช้งานข้อมูลมือถือเดี๋ยวนี้นะฮะมือถือมันเปิด ห้าจี ได้หมดเนาะ ห้าจี ได้หมดละซึ่งจริงๆเนี่ย สี่จี ที่หลายๆคนก็ใช้งานอยู่มันก็ยังโอเคนะซึ่งถ้าเราเปิด ห้าจี อันนี้บอกเลยว่าถ้า ห้าจี นะฮะมันจะมีการส่งข้อมูลต่างๆที่มันเยอะกว่าการใช้ชิป ห้าจี ที่ที่มันเยอะกว่าและแน่นอนมันส่งผลในแง่ของการใช้งานตัวเครื่องที่ที่หนักหน่วงขึ้นกว่าเดิมบางเจ้าหรือว่า iPhone สิบสอง เนาะที่ ห้าจง ห้าจี มันยังไม่เสถียรนะเออพอเปิด ห้าจี ปุ๊บเนี่ยเครื่องร้อนจัดเลยถ้าบางเครื่องนะที่อาจจะถนอมจริงๆแล้วไม่ได้ซีเรียสว่าเฮ้ยฉันต้องใช้ ห้าจี ตลอดเวลาซึ่ง ห้าจี กับ สี่จี ณ ปัจจุบันนี้มันแตกต่างกันประมาณนึงแต่ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะฮะอาจจะลองปรับมาเหลือแค่ สี่จี ดีไหมใช้ สี่จี ก็ได้นะครับผมก็ช่วยถนอมแบตเตอรี่หรือว่าช่วยลดความร้อนจากการใช้งานได้ประมาณหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับผมถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่อง ห้าจี ก็ใช้แค่ สี่จี ก็ได้เหมือนกันนะอันนี้ถือว่าเป็นเทคนิคคร่าวๆหรือว่ารวมๆที่จะทำให้เพื่อนนะฮะดูแลมือถือดูแลเอ่อ iPhone ดูแล Samsung ดูแลต่างๆของเพื่อนนะให้แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นและก็มีอายุการใช้งานได้นานมากยิ่งขึ้นแทนที่จะแบบโอ้โหแป๊บๆเปลี่ยนเครื่องใหม่ละเพราะว่าแบตเสื่อมแป๊บๆเปลี่ยนเครื่องใหม่เพราะอีกเสื่อมหรือว่าเสียเงินไปเปลี่ยนแบตเตอรี่เพราะว่าแบตเสื่อมอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้ save ค่าใช้จ่ายตรงนั้นไว้ด้วยนะประมาณนี้ฝากเพื่อนนะครับช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะหลายๆคนที่เพิ่งเริ่มเข้ามาหรือว่าน้องๆหนูๆคนไหนก็ตามนะครับที่ใช้มือถืออยู่นะก็จะได้รู้แล้วก็เอาไปปรับใช้ดูนะว่าตัวเองกำลังใช้วิธีนั้นวิธีนี้เข้าข่ายตรงนี้ไหมนะอยากให้เขาเรียกว่าลดค่าใช้จ่ายคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยแล้วกันนะครับฝากด้วยแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ไปให้คนอื่นได้รู้ได้ทราบกันด้วยนะครับไอ้อัปเดตกันในปี สองพันยี่สิบสี่ ตรงนี้นะว่ามีการถนอมการใช้งานมือถือเพื่อให้แบตเตอรี่ได้นานๆขึ้นแบบนี้อะไรได้บ้างจากอาตี๋รีวิวนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กับ channel อาตี๋รีวิวด้วยนะจะได้มาอัปเดตนะครับคลิปดีๆแบบนี้อีกเรื่อยๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดเข้ามาดูแบบเร็วๆนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องทางอื่นด้วยนะทั้ง TikTok นะครับผมทั้ง Facebook ต่างๆนะลองเข้าไปติดตามและ TikTok นะครับผมก็จะมีทั้งในเรื่องของเทคนิคต่างๆที่มันรวดเร็วเร็วรวมไปถึงการไลฟ์สดนะครับแล้วก็มีของที่ฝากเผื่อเพื่อนอยากจะได้ประหยัด iPhone iPhone ต่างๆในราคา happy happy ก็แวะเข้าไปดูได้ที่ TikTok อาตี๋รีวิวได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ